สวัสดีครับมาพบกับช่อง developer.studio นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป ต่อจากตอนที่2ครับอันนี้ก็คือตอนที่3ที่ การสมัครนะครับแล้ว มีปัญหา เรื่อง location นะครับที่ยังใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาลองวิธีดูในคลิปนะครับก็คือในการสมัคร ตัว Brave Creator เพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางนึงนะครับ โอเคครับเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสมัคร ตัว Brave Creator ดูนะครับว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนในการสมัครนะครับก็กรอกอีเมลนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นหน้า Sign up นะครับเราก็ทำการ สมัครนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอกรอกอีเมลเสร็จนะครับเดี๋ยว เราลองไปเช็คดูอีเมลเราก่อนนะว่า มีจดหมายมาหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ได้รับอีเมลแล้วนะครับแล้วก็ทำการกด ยืนยันไปนะครับ พอยืนยันเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกชื่อนะครับแล้วก็กดนะครับ Sign up พอกรอกชื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการที่จะ ล็อกรหัสนะครับ ตรงนี้เราจะใช้อะไรนะครับเราก็ดูนะครับ เราจะใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าเราจะใช้ตัว Hardware Security Key นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ เป็นตัวนี้นะครับ ใช้ ตรงนี้นะครับเขาก็ ให้เรา สแกนนะครับ แต่ก่อนที่จะสแกนนะให้ โหลดโปรแกรม Google Authenticator นะครับที่มีรหัส 6 ตัวนะครับแล้วทำการสแกนแล้วเราก็มา add ตัว Account นะครับก็คือวิธีการก็คือ ไปที่มือถือนะครับแล้วก็ มีที่ปุ่มด้านล่างด้านขวานะครับ แล้วก็ทำการสแกน QR code บริเวณที่เขาให้มานะครับแล้วเราค่อยมากรอก6หลักในนี้นะครับ ตรงนี้ก็ จะทำการเข้าระบบได้ ตรงนี้นะครับก็ทำการเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาทำขั้นตอนการต่อไปนะครับ มาที่นี่นะครับ Brave Creator นะครับ ตรงนี้นะครับ มา เขาก็จะให้ Connect นะครับ มากับ กระเป๋าอันไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการ Connect นะครับ ตัวUphold นะครับ แต่จะกดเข้าไป เหมือนเดิมครับ ล็อกอินนะครับ ตอนนี้นะครับ สามารถที่จะ เหมือนจะ Connect กันได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอก ประมาณว่าประเทศไทยนะครับก็คือยังไม่มีการรองรับนะครับตัว Brave Creator แล้วก็ตัว Uphold นะครับ แล้ว ถ้ามีการยืนยันไปแล้วนะครับ แล้วถ้าประเทศได้รับการรับรอง จะมีการยืนยันตัวตนแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ได้รับสิทธิ์ ของตัวบัญชี Uphold นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ที่ผมแปลคร่าวๆ ตรงนี้นะครับผมสมัคร Brave Creator ไว้นะครับ แล้วคราวนี้ทาง Brave Creator เขาก็จะคงได้ส่งตัวเว็บ Reward มานะครับ ให้เป็น option เพื่อรับรางวัลนะครับ Currency นะครับ เราก็เลือกดูครับว่า เราจะเอาเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการล็อกอินนะครับ Brave Creator นะครับ แล้วก็ ไปเช็คอีเมลอีกนะครับ เขาก็เหมือนจะส่งอีเมลมาอีก ฉบับหนึ่งนะครับ ว่าประมาณว่าให้เชื่อมโยง กับตัว Brave Reward นะครับ แล้วก็ให้ยืนยัน ผมก็ กดยืนยันไปนะครับ ตรงนี้ผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว ผมต้องกลับไปดู ใหม่ทีนะครับว่าเขาว่ายังไงต่อนะครับ ในอีเมลนะครับเขาก็ได้ แนะนำนะครับว่าตัว Uphold นะครับก็เหมือนบัญชีธนาคารครับแล้วตัว Brave Wallet ครับก็คือกระเป๋าตังค์ แล้วเวลาได้ reward นะครับก็จะเป็นสกุลเงิน BAT นะครับก็คือน่าจะเป็นอ่านว่า BAT นะครับ ตรงนี้ที่เวลาเรา เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับก็เข้าเว็บเข้าอะไรนะครับเล่น YouTube นะครับแต่ตอนนี้ก็คือยัง ไม่รองรับในประเทศนะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับนี่ผมก็ตั้งใจทำนะครับแต่คราวนี้คือมันไม่ได้จริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ส่งอีเมลไปแล้วเขาก็ แล้วก็ไปหาข้อมูลมาบ้างนะครับก็คือมันยังไม่รองรับ ในประเทศนะครับ ยังไงแล้วนะครับเราก็มาสำรวจ ตัว BraveCreators ก่อนนะครับว่ามีช่องทาง อันไหนบ้างครับที่จะหารายได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ช่องทางในการหารายได้เนี่ย มันก็จะมีพวกเว็บไซต์นะครับ YouTube Twitter นะครับ แล้วก็ Switch Channel นะครับมี Reddit นะครับ ก็มีหลายช่องทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับตรงนี้ผมก็ มา guideline ให้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปที่กระเป๋าตังของตัว Brave Browser ดูนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของ Brave Wallet นะครับ Brave Wallet นะครับก็จะมี ให้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกไปเชนไหนนะครับ ในการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ มี Solana Ethereum นะครับ Polygon Binance ส่วนตัวอื่นนะครับ Avalanche OP นะครับ Optimism ก็มีหลายเชนนะครับ แล้วคราวนี้ ก็ จะมีหน้าตาในการซื้อขาย เป็นแบบนี้ด้วยนะครับ ก็คือ นะครับเขาจะมี Market ด้วย นะครับเหมือนกระดานเทรดเลย เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัว Brave Browser นะครับก็ ดูแปลกใหม่ดีนะครับ แล้วก็มีลำดับนะครับ Coin Market Cap ตามลำดับนะครับ ตรงนี้ นะครับถ้าเพื่อนๆทำสมัครเข้ามาได้นะครับก็ น่าจะเห็นหน้าตาเขาออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับก็มี list นะครับ เหรียญต่างๆให้เราดูนะครับ แต่อาจจะเลือก ซื้อขายได้แค่ไม่กี่เหรียญนะครับ ตาม chain ที่เขามีนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะดู เหรียญขวัญใจมหาชนนะครับLUNC นะครับ อยู่ที่ลำดับ ที่เท่าไหร่เนาะ รู้สึกว่าไฟล์ผม มันจะมี error นะครับ เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับLUNC นะครับ ตอนนี้ตกมาอยู่ที่90 แล้วนะครับ แต่ราคาก็ยังกดไม่ลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับเข้ามาในเรื่องของเราต่อนะครับ ก็คือ Brave Wallet นะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ มี NFT นะครับ ตรงนี้ก็ผมก็พามาสำรวจนิดหน่อยนะครับ นะเผื่อจะ มี อะไรที่ มีลูกเล่นอะไรที่แปลกๆนะครับ เป็นเบราว์เซอร์ที่ ดูมีอะไรดีนะครับ ก็คือมีความแปลกใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหลังคลิปนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น portfolio นะครับ ผมก็กำลังจะหาช่องทางนะครับที่ เหมือนสำรวจนะครับ ว่าเหรียญ LUNC นะครับ เขามีช่องทาง ที่สามารถไป ไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้ผมก็ลองหาดูนะครับ แล้วเผอิญผมไปเจอนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้เพื่อนๆดูก่อน เหรียญค่อนข้างเยอะนะครับ ใน portfolio เนี่ยนะครับ มันจะมีตัว Access ต่างๆนะครับ นี่ USTC นะครับ ตรงนี้ผมจะ ขอ add เข้าไปก่อนนะครับ เลือกทุก chain ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู LUNC ก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่า อาจจะ search ดู มีด้วยนะครับ LUNC โอเคครับ ว่าจะไม่ให้เกี่ยวนะครับก็กลับมาเกี่ยวจนได้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ผมก็พยายามหาทางที่จะ ดูช่องทางนะครับของตัว LUNC นะครับว่า เขามีช่องทางที่จะกระจายไป เชนอื่นหรือไปที่อื่นได้หรือเปล่านะครับ แล้วตัวเหรียญ BAT นะครับก็ ไม่ธรรมดานะครับ เหรียญ BAT นะครับก็อยู่ในกระดาน Bitkub ด้วยนะครับเหรียญ BAT ส่วนตัวข่าว UC นะครับผมก็ได้มีการเก็บข้อมูลไปบ้างนะครับแล้วก็ ผมก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับก็ทำเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ ติดตามได้นะครับตอนนี้ผมก็ แวะมาทำเรื่องอื่นบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว Brave Reward นะครับกับ Brave Browser นะครับก็คือ มันได้ลิงก์กับ Uphold แล้วนะครับ แต่คราวนี้คือมันยังทำงานไม่ได้นะผมลองเข้ามาเช็คเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ได้จริงๆครับผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ยังไงนะครับถ้าข้อมูล ในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Case study นะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็คือ ยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับในประเทศคือเขายังไม่รองรับนะครับพอไปอ่านแล้ว ก็ถือว่าเคสนี้ครับเป็นเคสกรณีศึกษานะครับ แล้วก็ถ้า อนาคตนะครับเขาได้ รองรับ support ในประเทศนะครับก็คงจะใช้ได้นะครับตรงนี้ แล้วถ้าผู้รู้ผู้ใดนะครับสามารถที่จะแนะนำไว้ในใต้คลิปได้นะครับแนะนำวิธีแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆครับชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ